แกะนักฟันดาบมืออาชีพ Ranger ใหม่ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2024 เห็นเป็นตัวปกติแบบนี้หลายคนอาจจะมองข้ามแต่จริงๆแล้วก็แอบมีของอยู่เหมือนกัน การใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างใส่เกียร์ไรถึงให้มันแข็งแกร่งได้มากที่สุด สวัสดีครับมาพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 180,000 คน ใครสนใจจะจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับผมวันนี้เราอยู่กับ Ranger ใหม่กันอีกหนึ่งตัวโน้ตหลังจากที่เราทำการรีวิวเจ้า Ranger แสงใหม่ไปแล้วตัวพวกนี้อาจจะเป็นตัวนางรอง แต่ว่าการใช้งานก็แอบมีของอยู่เหมือนกันจากการที่ผมลองจับใช้งาน โดยแกะนักฟันดาบผมเป็นสายพลังท่าน้ำที่มีพลังโจมตีรวมถึง 600,000 แต่ก็เรียกว่าไม่ได้เยอะแล้วกันสำหรับสายพลังโน้ตเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็มักจะให้มาในหลักล้านกันแล้ว ส่วนพลังชีวิตครับ 7 ล้านให้มาค่อนข้างที่จะน้อยเลย เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างไทจิที่ผ่านมาเนี่ยสายพลังตึงๆ ให้พลังชีวิตมาถึง 11 ล้านนี่ให้มาแค่ 7 ล้านมันจะถึกจริงๆเหรอ มันจะมีของจริงไหมอันเดี๋ยวค่อยไปลองทดสอบกันนะ ความเร็วการที่ 115 ก็ถือว่าเร็วอยู่ ระยะยืน 40 จุดก็ใช้ได้ถือว่าเป็นตัวชนใกล้ที่ดีเลย แล้วก็อัตรา skill ครับ2 skill ให้มาเท่ากัน 30% และ skill ที่ 1 จะมี cooldown อยู่ที่ 12 วิไม่มีการลด cooldown ให้แต่อย่างใดและ skill ที่ 2 จะลดลงมาจาก 9 วิเหลือ 7 วินั่นเอง และความกว้างของ skill buff ที่ 1 นี้ครับจะกว้างอยู่ที่ 330 จุด และ skill ที่ 2 จะกว้างแค่ 100 จุดเท่านั้นค่อนข้างที่จะสั้นเพราะว่ามี skill สลับตำแหน่งนั่นเองนะ แล้วก็หลบ skill ไม่ให้มาเลยตามปกติสายพลังครับไม่ยำ skill ให้มา 20%ตามปกติของ Ranger ร่าง Hyper ต้า skill ให้มา 30%ตามปกติของ Ranger สายพลังและ cooldown Ranger อยู่ที่ 6.5 วิในร่าง HyperMax และราตา Ranger เป็นมิตรอย่างมากครับ 1,060 เท่านั้น ส่วนทางด้านของ skill Ranger ตัวนี้ผมเตรียมแข่งขัน skill buff ที่ 1 เขาจะ buff หลบ skill 30 เปอร์ buff ต้า skill 30 เปอร์และ buff heal เลือดอีก 30 เปอร์โดยรวมถือว่าเป็น skill buff ที่ครบเครื่องมากประมาณนึงเลย เสียดายมันดีกว่านี้ได้สำหรับ skill buff แต่ให้มาเท่านี้ก็ต้องยอมรับละกันดีกว่านี้ได้คือยังไงเหรอ สายพลังครับผมตัวเก่งๆกัดการเนี่ยมักจะมี skill buff ที่ดีอยู่ 3 อย่างครับผม 1. buff สร้างเกราะเลือด 2. buff heal เลือด และ 3. buff วิ่งไวนั่นเองทำไมถึงต้องมี 3 อย่างนี้เกราะเลือดทำให้ Ranger ตัวนั้นๆถึกมากขึ้นโดยเฉพาะสายพลังที่ให้พลังชีวิตมาค่อนข้างที่จะสูง 2 ครับ buff heal เลือด พอเลือด Ranger ลดลงไปถ้ามี heal ขึ้นมามันก็จะกลับมาเลือดเต็มได้ และทางด้านของ buff วิ่งไวช่วยยังไงทำให้ทีมของเราสามารถวิ่งไปกินระยะรับ damage ล่วงหน้าแล้วค่อยให้ ตัวกองหลังวิ่งตามมานั่นเองนะครับผมนี่จึงเป็น 3 ปัจจัยหลักที่ทำให้ Ranger สายพลังเก่งกาจในสกิล buff แต่อย่างเจ้าแกะตัวนี้ครับมีอยู่แค่อย่างเดียวจากที่ผมพูดไป 3 อย่างก็ยังดีดีกว่าไม่มีเลยสักอันนะครับและบางคนอาจจะถามผมว่าหลบสกิลกับต้านสกิล buff 2อันนี้ไม่ดีเหรือก็ต้องบอกตามตรงว่า buff ดีนะครับแต่ว่าถ้าหากพอเราไปใช้งานจริงเนี่ยตัวลบ buff ฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับผมพวกยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูอะไรพวกนี้เนี่ยหลายตัวครับสำหรับ Ranger ยุคใหม่ๆเนี่ยจะพ่วงติดมากับตัว damage ทำให้ซี buff พวกนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะแล้วค่าหลบสกิลต้านสกิลเขามักจะใส่ในค่าเกียร์ของ Ranger นั้นๆอยู่แล้วทำให้ status แต่ละตัวเป็นหลบ 100 ต้าน 100 เนาะโดยการใส่เกียร์ผมครับตอนนี้ใส่เป็นคอสุดแก่งลีโอนาร์ดหมวกรูดอฟคริสต์มาสและกระดิ่งคริสต์มาสทำให้ status ตอนนี้เป็นหลบ 80 ต้านทะลุ 100 นั่นเองบอกได้เลยว่าถึกจัดๆเลยและอีกหนึ่งสกิลผมสกิลทาลาแทงเป็นสกิล damage 36 เท่า stun 3 วิและก็สลับตำแหน่งกับศัตรูนั่นเองโดยไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องสลับตำแหน่งกับศัตรูเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นแต่อาจจะสลับตำแหน่งกับศัตรู 2-3 ตัวก็ได้ไม่จำกัดจำนวนขึ้นอยู่กับว่าสกิลมันจะโดนกับศัตรูทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองแต่ข้อเสียของสกิลนี้หลักๆเลยคือกว้างแค่ 100 จุดเท่านั้นมันก็เลยอาจจะสั้นเกินไปซึ่งยังดีมีของแถมเป็นโคลนนิ่งพรรคพวกก็สามารถเรียกเพื่อนเยอะเพิ่มมากขึ้นในการปล่อย Ranger ตัวนี้ได้ฉะนั้นแล้วใจความหลักของ Ranger ตัวนี้จากการที่เราอ่านสกิลและความสามารถมาทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษฉะนั้นแล้วขึ้นอยู่กับเรื่องความเป็นตัวชนแล้วแหละครับผมว่าถ้ามันชนถึกมากๆพอสมควรเนี่ยมันก็จะเก่งทันทีแต่ถ้ามันไม่ได้ในระดับนั้นบอกเลยว่าตัวนี้ก็จะแห้วทันทีนะครับผมดังนั้นต้องไปลอง test กันเลยดีกว่าไม่ต้องรีรอนะครับอันดับแรกขอ test เรื่องสลับตำแหน่งก่อนละกันเนาะ damage ก็ไม่ต้องไปพูดถึงละกันเพราะว่ามันเป็นสายพลังนะครับสายพลังก็คงไม่ได้มีอะไรมากเกินไปกว่ารับ damage นะครับแล้วก็ดูสลับตำแหน่งไปด้วยในตัวละกันนะปล่อยไปครับแกะอู่ท่าเดินมันตลกเหลือเกินแล้วก็ buff ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะแต่ถือว่าเร็วอยู่พอสมควรเข้าตำแหน่งแล้วยังไง buff อีกหนึ่งทีครับผม buff หน้าป้อมแล้วด้วยนะครับและสลับตำแหน่งไปแล้วเหมือนจะสลับโดน3ตัวเนาะแต่อีก2ตัวรับ damage 36 เท่าไม่ไหวตายไปเลยสำหรับลูกน้องส่วนบอสก็เลื่อนรถไปจึงหนึ่งและโดนสลับตำแหน่งและเดินกินที่มาแบบนี้นะครับมี stun อีก3วินะก็โอเคอยู่ใช้ได้นะใช้ได้ดูครับผมความถึกก็เดินไปถึงหน้าบ้านศัตรูแล้วเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ละกัน skill สลับตำแหน่งใช้ได้อยู่นะไม่ได้ใส่โดนแน่นอนก็สลับค่อนข้างที่จะแม่นไหมไม่รู้เดี๋ยวลอง test ด่านนี้เพื่อเช็คความแม่นดูละกันนะครับมาให้บอสหัวดอกไม้เดินมาเยอะๆหน่อย โอเคปล่อยไปนะครับเจ้าแกะ buff หน้าป้อมอ้าวบังเอิญไม่ buff พอดีครับด้วยตัวนี้นะยังไงอะ buff ไปแล้วตัวที่2 buff เข้าตำแหน่งแล้วยังไงสลับไม่เอาพลาดด้วยครับผมรอบนี้สลับไม่โดนยังไงดีอ่ะ buff อีกหนึ่งทีแล้วสลับไหมสลับเรียบร้อยนี่ครับผมโดนไป 3-4 ตัวเน้นๆถือว่าไม่ได้ใส่โดนแน่นอนแต่แม่นระดับนี้ยกนิ้วนะสำหรับตำแหน่งนี้ต้องพึ่งโดนแน่นอนนะครับมันจะไม่เหมือนกับ skill กระโดดข้ามของเอเลนโทวะแล้วก็อัลเบโดนั่นเองนะครับ3ตัวนั้นนี่คือกระโดดข้ามแบบการันตีแน่นอนโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งโจมตีโดนแน่นอนก็ได้นั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าความแม่นใช้ได้เลยครับผมถ้าใส่โดนแน่นอนมีเกียร์นี่ก็น่าจะดูดีขึ้นคราวนี้ไปเช็คความถึกจริงๆจังๆให้มันอีกระดับหนึ่งดีกว่า444ครับผมดูดิบอสด่านนี้ตีค่อนข้างที่จะแรงจะรับได้ไหมนะครับมาเดินจึกยักจึกยัก buff หน้าป้อมไปก่อนเลยจังหวะนี้ผมปล่อยเยอะๆเลยละกันนะครับ ฟาดหนึ่งทีพลาดอยู่โอเคอุพลาดรัวๆเลยว่าใช้ได้อุสลับตำแหน่งไปแล้วเรียบร้อยจังหวะที่1สลับไปแล้วจังหวะที่2สลับกันไปถึงหน้าบ้านกันพอดีนะขึ้นพลาดอยู่มีบ้างนะครับมีบ้างไม่ได้สลับโดนทุกตัวแต่อย่างใดนี่ขนาดไม่ได้ใส่โดนแน่นอนก็ได้ในระดับนี้โอเคมากแล้วนะครับถือว่าพึงพอใจและก็ความถึกนี่เวอร์อยู่นะครับเพราะว่าเลือดแค่7 ล้านหลบเก่งขนาดนี้แล้วก็ต้านครบร้อยและยืนได้นานขนาดนี้นี่มันไทจิเวอร์ชั่นตัวปกติชัดๆนะครับถึกมาก คือแบบว่าเทียบเท่ากับความถึกของยมทูตและไทจิเลยก็ว่าได้ถ้าถึกในระดับนี้นะแบบว่าต้องโดนศัตรูลุมกระทืบขนาดนี้ถึงจะเอาลงท่านั้นแล้วเดี๋ยวไปลองของจริง PVP กันบ้างดีกว่าครับผมแต่ขอเป็น1 ต่อ 1 กับตัว damage โหดๆในปัจจุบันกันก่อนตัวที่1ไม่ต้องคิดเยอะอะไรครับผมเมงูมินอัปเกรดท่านั่นเองโดนแน่นอนด้วยมาลองดูกันดีกว่าว่าเจ้าแกะจะรับ damage ได้ไหวขนาดไหนนะครับไม่เอาตัวรับจรวดไปเพราะตัวมันเป็นสายพลังแล้วมันควรจะรับจรวดได้ด้วยตัวมันเองเพราะว่าทีมก็ต้องหวังพึ่งมันรับจรวดเช่นเดียวกันนะครับไปลุยโลด นี่ครับผม buff ติดหัวเร็วอยู่นะก่อนโดนจรวดอีกนะครับผมแล้วยังไง Explosion พลาดไปแล้ว1พลาดไปแล้ว2โอ้โหเจอธาตุไฟที่พลาดรัวๆหลบเก่งจัด ไทจิกะยมชัดๆโดนไปแล้วไม่ตายด้วยผมเมื่อกี้ตัวแรกเหมือนจะโดนตีปกติเยอะไปหน่อยและโดนลุมกระทืบถึงจะแตก โอ้ใช้ได้อยู่แต่ว่าเรียกได้ว่าเมงูมินนี่แรงพอสมควรนะครับเจาะตัวชนธาตุน้ำเข้าอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็นะฝั่งตรงข้ามนี่เยอะขนาดนี้ถ้าเจาะไม่เข้านี่มันก็จะเกินไปหน่อยคราวนี้ถ้าชนะทางบ้างดีกว่าสำหรับคู่ที่2รูเดียสเกรัสซีซั่นที่2อัปเกรดธาตุครับผมมาเจอท่าชนะทางไหวไหม1ดอกบินเลยหรือเปล่า ให้มันสมกับสายพลังหน่อยดิ ถึงจะแพ้ทางมันก็ควรจะยืนอยู่ได้บ้างนะครับ ยังไงรูเดียสมาแล้วครับผม buff ไปก่อนโนจังหวะนี้สว่านแบบ double ตายทันทีโอ้โหแรงจัดสำหรับรูเดียส หลบไม่ได้คือแตกทันทีครับผมต้าน skill ไร้ผลทันทีเมื่อเจอธาตุชนะทาง คู่3ครับผมก็บาวล็อกไปเลยละกันนะผมมีโดนแน่นอนท่านแต่ไม่มีอัปเกรดธาตุผมคิดว่ายืนรับไหวเพราะว่าบาวล็อกเดี่ยวๆเนี่ยก็ไม่ได้ damage แรงสักเท่าไหร่ในตัวมันเองแล้วนะครับโดน nerf ตามกาลเวลามาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะอ่ะลองดูแล้วกันยังไงก็น่าจะยืนอยู่ได้ครับตามการคาดเดาของผมนะลองดูกันโยนหนึ่งตุ๊บหลบได้ก่อนครับผมจังหวะแรกจังหวะที่2ก็ตายไปเลยไม่ใช่นะ เฮ้ย 2-3 ทีตายเว้ยได้อยู่ได้อยู่ไอตัวแรกที่ตายนี่เหมือนจะโดนเคลี้ยงไม้ตีปกติเยอะไปหน่อยครับก็เลยตายในดอกเดียวนะครับนี่เคลี้ยงไม้ตายเยอะเนาะแต่ว่าโดน damage จาก skill นี่เหมือนจะต้อง 2-3 ทีแล้วเมื่อกี้มันมี damage จรวด damage ตีปกติผสมลงมาด้วยก็เห็น2ทีตายแล้วกันไหนๆก็ไหนๆและคู่สุดท้ายแล้วกันบราวสามฐานเสือลดต้าน 60% แล้วมีอัปเกรดท่าแถมให้ด้วยใส่โดนแน่นอนมาอีกอะลองดูยังไงก็ไม่รอดผมมั่นใจ1ดอกน่าจะบินเหมือนกันนะครับแต่ถ้ารอดนี่ก็เหวออยู่เหมือนกันนะครับผมปล่อยแกะไปเลยนะ มาบราวสามฐานเสือไหวไหมลูก เหยียบหัวไปเอาหลบได้เว้ยหลบได้ยังไงตัวถัดมาเหยียบอีกรอบหนึ่งเฮ้ยไม่ตายเว้ยเมื่อกี้ติดหัวอยู่ลดต้าน60ตัวลดต้าน60ตายครับผม ตัวที่ยังไม่โดนไม่ตายครับอ้าวนี่ไงรอดพอโดนลดต้านปุ๊บตายเลยครับผมดอกที่2เฮ้ยเหวออยู่เหมือนกันนะโดนลดต้าน60แล้วยังไม่ตายแต่ก็อย่างว่านะครับตัวนี้มันแค่ร่าง HYPER MAX เท่านั้น damage มันอาจจะยังไม่สุดสักเท่าไหร่คราวนี้มันลอง PVP แบบของจริงเล่นเป็นหมู่คณะบ้างดีกว่าขอแบบไม่ตึงมากละกันอาจเจอยกลอยตีหน่อยละกันนะครับผมที่ผมใช้หน้าตาประมาณนี้ตัวที่เอาออกไปและใส่แกะมาแทนผมเลือกอานูบิส9ดาว max เลยเดี๋ยวลองดูกันเอาแกะลงมาแทนดูว่าเล่นเป็นทีมจะถึกขนาดไหน เมื่อกี้ PVP 1 ต่อ 1 ก็เห็นความถึกประมาณนึงแล้วนะครับ stage หลักก็ค่อนข้างที่จะถึกเลยนะส่วนเรื่องสลับตำแหน่งนี่ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันเราเน้นความถึกล้วนๆว่าแบบว่าเฮ้ยเอามายืนชนเป็นโคนี่รถถังฝั่งทนได้หรือเปล่า ถ้าได้แบบนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ได้ใช้ดีครับสำหรับตัวชนเอามาถูไถไว้ก่อนนะค่อยไปหาตัวชนจริงๆภายหลังก็ยังได้นะครับแต่ตัวนี้โอ้โหเฮ้ยถึกว่ะถึกว่ะ ยืนอยู่ครบเลยปล่อยมากี่ตัวก็ยังยืนกันครบเรียบร้อยป้อมแตกไปเลยนะครับแกะโหดไปเปล่าน้องไม่ตายเลย อย่างนี้ต้องหาทีมที่มันสตรองขึ้นหน่อยไหมทีมนี้ไหมโอ้ตึงเลยทีมนี้อ่ะตึงเลยอ่ะลองดูครับผมตึงอย่างนี้แหละมา เจอของแท้หน่อยเมื่อกี้อาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่ก็ตึงแหละแต่ยังไม่สุดคราวนี้ลองเจอโคตรอภิมหา damage นะครับแกะจะรอดไหมดอกเดียวบินไปเลยครับผมโอ้โห เจออัปเกรดธาตุตัวโคราโบค่อนข้างที่จะเยอะครับสำหรับทีมนี้ก็เลยไม่น่าจะรอดนะแต่ว่าถ้าเล่นเป็นทีมผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะมันก็มีเกาะเลือดจากตัวปู่อะไรพวกนี้ช่วยอ่ะมันควรจะย่องรอดบ้างแหละนะครับผมแต่ว่าหยุดเวลาที่โดนเยอะเหมือนกันเนี่ยตายไหมตายหมดเลยว่ะโอ้โหแต่ว่ายมก็ไม่รอดเหมือนกันนะ damage ถือว่าแรงจัดจ้านจริงๆครับสำหรับ damage จากทีมฝั่งตรงข้ามนะมีทั้งเดียดมีทั้งเมงูมินนะครับโอ้โห damage เต็มเลยม็อบด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหครบเลยทุกธาตุนะครับจะไปเหลือเหรอเรียบร้อยดีครับผมรออะไรขนาดยมยังยืนไม่อยู่นับภาษาอะไรกะแกะนะครับโอ้โหโดนซะหนักเลยตานี้นะเอาแต่ขึ้น Master 3ได้อยู่นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมมีไปลอง test ตีมาเหมือนกันนะอันลองดู replay นิดนึงละกันนะครับนี่เอาเจ้าแกะมาลองดูนะก็บอกได้เลยว่ายืนเคียงคู่ยมเลยก็ได้เป็นเพื่อนกันเลยนะยมตายแกะก็ตายยมไม่ตายแกะก็ยังยืนเหมือนกันนะครับเป็นทรงนี้ทุกตาเลยนะเรียกได้ว่าถึกจัดจ้านสมใจจริงๆเป็นไทจิหรือยมทูตเทียบเคียงได้เลยนะครับเวอร์ชั่นคนจนละกันนะโอ้โหใช้ได้ครับเรียกได้ว่าเป็นรถถังฝั่งธนเบอร์ใหม่ยุคใหม่ก็ว่าได้นะครับใครที่หาตัวชนอยู่เพิ่งสร้าง ID ใหม่ๆตัวนี้ตอบโจทย์ปั้นได้ครับผมเอามาเล่นใช้เป็นตัวชนไปก่อนนะครับเดี๋ยวถึงเวลามีตัวชนเก่งๆโหดๆแบบใช้ยาวๆโคราโบแสงมืดเนี่ยค่อยไปตามหาก็ได้นะครับตอนนี้ปั้นตัวนี้มาใช้งานไปก่อนไม่มีปัญหานะถือว่าถึกอยู่ในส่วนที่ผมรับได้เลยนะครับถือว่าเก่งดูเด็กยืนกันเป็นวันนะครับยืนอย่างเยอะดูดิโดนผลักโดน damage อะไรก็เฉยนะปูนี่ยังหายไปเยอะนะดูดิโอ้โหเนี่ยยืนซ้อนกันกี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ยนะครับบทสรุปการใช้งานก็หลักๆเลยเอามายืนถึกรถถังฝั่งธนเท่านั้นนะครับผมสำหรับ skill buff ก็ใช้ได้ใช้ดีครบเครื่องพอประมาณส่วน skill damage ก็ถือว่าเป็นของแถมและการ stun ก็เป็นของแถมสำหรับตำแหน่งก็เป็นของแถมเหมือนกันเพราะว่ากว้างแค่100 จุดเท่านั้นหลักๆคือเอามายืนถึกยืน buff และล่างโคนเท่านั้นแนะนำว่าใส่เกียร์หลบครึ่งหนึ่งต้าน100เป็นอย่างต่ำเนอะถ้าหากเกียร์ไม่ครบคันสักเท่าไหร่โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย